ครับบ่าวหลอยเซราะกราวบาทวันนี้ เอฟ ซี มาจากบ้านพระจันทร์เด้อบาทเดินมือมือแคลงถม <laughs> เอ้ยไทยหลีเลยเนาะนั่นพี่ปิงโก้ปิงโก้ก็มาครับผมนี่
ก็ทายอีหลีบ่
พี่ปิงโก้มาจากพระจันทร์ศรีสุขเนาะนี่ครับผม คาดว่า ปีหน้า
อันนี้ของพี่อีท
ปีหน้าอ่าปีหน้านี่จะได้
สองห้อง
ได้ติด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 อะไรนะติดกาวติด ติดผ่าได้แล่นปีหน้าครับบางปูนเด้อ มันรถชนำกรอยนะนี่ของพี่อีท โอ้ยแง่ตาแง่ตาพี่ปิงโก้อันนี้ก็เป็นโกดังนะครับ โกดังลำโพง
ว่าวตัวใหญ่
โกดังลำโพงนี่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 ครับผม มาเบิ่งอันนี้ครับผม อันนี้คือไฮไลท์ของงาน
อยากเห็นโตมันไหม
อยากเห็นตัวมันเอาออกมาทางนอกบ่ เอามาเบิ่งทางนอกกันแล้วกันครับเอา
ใช่
เอาเข้ายังไง
เอ้า
มันใหญ่เกินครับนี่
เศร้าไหนเอาของบ่ได้
มันใหญ่เกินเนาะนี่คือโค้งมันครับ
ไว้นี่แหละว่ายังเดี๋ยว
ไอ้นี่แหละว่าเป็นหยังเนาะมันใหญ่แห้งครับพี่น้องเฮา มันเป็นว่าวอะไรเนี่ย
มันคือว่าวสองห้อง
เราคุย
ว่าวคุ้ย
อุ๊ย
อันจุฬานั่นจุฬานะครับ นี่ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งบ่ใหญ่แห้งบ่
เอง
ใหญ่แห้งเดี๋ยวปีหน้าสิติดติด ติดไอ้กระดาษแลน โอ้
แม่พี่ไอเอาเข้ามาจากทางนี้
อ่า นี่ครับผม
เดี๋ยว ตึง
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาออกให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนครับผม อ่าครับพี่น้องครับนี่ ออกคอมเมนต์วะ นี่ นะครับนี่คือโครงสร้างของมันนี่คือเอาออกมาแล้วครับ นี่คืออันนี้คือบ่าวหลอยทำไว้ ปีที่แล้วครับดิกะว่าปีนี้แหละนี่ ปีหน้าจะได้ติดผาแลน น่าจะเอาสงสัยจะเอาจีวรพระแหละมาปิดครับผมแหลนใหญ่หลี ง่ายปิโก้แม้จะขึ้นบ่ขึ้น
จักเมตร
ฮะ
จักเมตร
นาซิโยมันสี่เมตรครับผม สี่เมตรเนาะความสูงสี่เมตรนะนี่ขนาดเขาตัวโตนี่ขนาดปิงโก้ตัวโตเลยยังขนาดนี้ครับปีหน้ามาลุ้นกันครับพี่น้องเฮา โครงสร้างมันนี่จะเอาเหล็กจะเอาเหล็กเสียบลงไปอีกครับ บ่ขึ้นวะอะปิงโก้มันมันดูถูกของเขมรได้ยังไงวะนี่อ่าเด้อจอดเสริน
กูได้กับบูตังพูน
อ่า อันนั้นหลวงปู่สวง เออเอาแจ๋วนะครับ คลิปนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณปีหน้าเนาะสิมาติดตามรับชมกันอันนี้ก็ช่วงสงกรานต์เด้อพี่น้องเฮาเฮ็ดบ่ได้แล่นบ่ได้ดอกบ่มีลมเดิมกัดขยับ เออเดือนมีนาเมษาแล้วพี่โก้มันจะเมษาแล้ว
พี่สายไม่ล่มเหรอ
เมษากับแดดฮ้อนเปรี้ยงๆพุ่นแหละ อืมนี่แจ๋วอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เนาะพี่โก้แจ๋วนะครับ เอฟ ซี มาจากวันประจันครับ ไปติดตามในช่อง YouTube กันแล้วกันแจ๋ว
เดี๋ยวมีผัวแล้ว
เออจะมีผัวแล้ว